Wait, please slow down. Hey, do you miss me now? On certain days.
เปรียบเทียบนะคะ ด้านนี้จะใช้ Ionix Hair Twister นะคะ ส่วนด้านนี้คือผมจริงค่ะ ค่ะ สวัสดีแกมที่ช่องแกมมิสปาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาม้วนผมกันอีกแล้ว แต่ว่าน้องแกมนะคะมีของเล่นใหม่มานำเสนอนะคะ คือที่ม้วนผมอัตโนมัตินะคะของ Iconic Beauty ตัวนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีชื่อว่า Hair Twister นะคะ จะเป็นแกน ยี่สิบห้ามิลลิเมตร นะคะที่รับประกัน หนึ่ง ปีนะคะ ตัวนี้มาได้สักพักนึงแล้ว แต่ว่าแกมอยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ ว่าเวลาซื้อมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างนะคะ ก็เพื่อนๆก็จะได้กล่องหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะเปิดออกมาเปิดออกมามันก็จะเจอกับที่ม้วนผมอัตโนมัติหน้าตาอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาเล่นคุณน้องคนนี้กัน เห็นเลยเนาะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ผมแกมแบบยาวมาก เดี๋ยวแกมขึ้นรูปให้ทุกคนดูนะคะแล้วพอเราตัดผมอะไม่มีที่ม้วนผมอัตโนมัติอันไหนสามารถม้วนผมแกมได้เลยทุกคนใช้ที่ม้วนผมปกติอะใช้เวลานานมาก เพราะว่าผมแกมเป็นคนที่ผมหนาแล้วก็ผมแบบเส้นใหญ่มากๆนะคะ ที่มีแบบผมสั้นประบ่านะคะ ผมยาวกลางๆเนี้ยก็แนะนำตัว Hair Twister ตัวนี้เลย เพราะว่าตัวนี้เนี่ยช่วยชีวิตแกมได้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาแบ่งผมกันแกมว่าการแบ่งผมอันนี้เนี่ยจะทำให้การม้วนผมของเราอะง่ายขึ้นนะคะ แกมก็จะแบ่งด้านขวากับด้านซ้ายนะคะ แบ่งด้านขวาก่อนก็จะมัดผมด้านขวาไปเลยนะคะ ง่ายๆนะคะ ด้านนี้นะคะ แกมจะแบ่งเป็นสองช่อนะคะ ช่อบนกับช่อล่างนะคะ อย่างที่เพื่อนๆเห็น อย่างแรกนะคะ แกมจะใช้ Heat Protector ก่อนนะคะ ป้องกันผมจากความร้อนเล็กน้อยทุกคน แล้วก็เดี๋ยวยังไงของทุกอย่างที่แกมใช้ในวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวแกมจะทิ้งไว้ให้ในลิงก์ข้างล่างเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะแล้วนะคะ แกมก็จะฉีดสเปรย์จัดแต่งทรงผมอันนี้นะคะ ตามไปอีกรอบนึง อืม ไม่มีไม่ได้ ชอบสีชมพูมาก นี่ถึงแต่งตัวให้เขาเข้ากันนะคะ ชอบสีชมพูมาก แล้วคือตัวนี้เนี่ยด้ามจับเนี่ยเป็นเนื้อแมทหมดเลย น่ารักมาก น่ารักมากนะคะม้วนผมอันนี้นะคะ มีความแข็งแรง คือวัสดุอะรู้สึกได้เลยว่าเออเป็นวัสดุที่ทำมาได้ดีจริงๆนะคะ แกมอยากให้เพื่อนๆดูหน้าตาแกนเขานิดนึง เพราะว่าแกนม้วนผมของเขาอะไม่เหมือนแกนม้วนผมยี่ห้ออื่นๆนะคะ มันจะเห็นได้ว่าตรงกลางเนี่ยเขาจะมีรูเนาะ คือรูตรงนี้นะเราสามารถเสียบผมเข้าไปได้เลย แล้วก็ทำให้เราอะม้วนผมได้ง่ายขึ้นนะคะ เหมาะสำหรับมือใหม่ จะมีปุ่มอัตโนมัติตัวนี้นะคะ หมุนซ้ายแล้วก็หมุนขวานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มเปิดนะคะ สามารถเลือกระดับได้เลยนะคะ ปรับได้สามระดับนะคะ สามระดับมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะคะ สองร้อย แล้วก็ สองร้อยสามสิบ นะคะ ผมแกมถึงแม้ว่าแกมจะเป็นคนที่มีผมหนานะ แกมว่าระดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยแกมโอเคแล้วนะคะ แกมจะจับผมเข้ามาหนึ่งช่อ เราจะจับผมช่อไม่ใหญ่มากนะทุกคน นี่นะคะ เห็นไหมว่าเขามีรูตรงกลางเนาะ เราก็จะเสียบเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ปล่อยเขาลงตรงๆนะคะ ลอนสวยมาก แกมาเป็นคนที่ชอบให้แกนตรงนี้นะคะ โดนโคนผมนิดหนึ่งทุกคนเพื่อที่ว่าเขาจะได้งุ้มเข้านะคะ ที่ม้วนผมอัตโนมัติบางตัวใช่ไหม มีปุ่มให้หมุนเข้ากับหมุนออกนะคะ แต่ว่าเวลามาม้วนกับผมจริงๆแล้วเนี่ยไม่สามารถม้วนผมเข้าได้ทุกคน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยม้วนเข้าแล้วก็ม้วนออกได้นะคะ ด้วยความที่ว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นแกนเซรามิกนะคะ เวลาม้วนผมแล้วมีความรู้สึกว่าผมเขาจะแบบไม่ฟูอะทุกคน เหมือนเคยเห็นเวลาผมเราเกิดประจุแล้วผมจะฟูๆ ที่ม้วนผมอัตโนมัติตัวนี้เราไม่เป็นนะคะ เพื่อนๆดูลอนของเขานิดนึงนะคะ เพื่อนๆอย่าเพิ่งกลัวกับลอนอันนี้นะคะ ปล่อยเขาไว้ก่อน ปล่อยเขาไว้ก่อน เราจะฉีดสเปรย์นะคะ อัดลอนเขาเข้าไปนะคะ เพื่อที่ว่า ผมเราจะได้อยู่นานขึ้น มีเทคนิคมากมายหลังจากที่เราม้วนผมแล้วที่จะทำให้ลอนผมเราอะอยู่นานขึ้น แต่แกมคิดว่าวิธีนี้น่ะวิธีที่แบบว่าง่ายที่สุดแล้วนะคะ แกมก็เลยใช้วิธีนี้นะคะ อุ๊ยทุกคนแกมลืมบอก ถ้าเพื่อนๆเป็นคนขี้ลืมนะคะ เครื่องม้วนผมตัวนี้น่ะปิดด้วยตัวเขาเองอัตโนมัติหลังจากผ่านไปแล้ว สี่สิบ นาทีนะทุกคน ก็ปลอดภัยไว้ใจได้นะคะ เปรียบเทียบนะคะ ด้านนี้จะใช้ Ionix Hair Twister นะคะ ส่วนด้านนี้คือผมจริงค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ดีมากๆเกี่ยวกับแกนตัวนี้นะ ที่แนะนำให้มือใหม่นะเมื่อเห็นป่ะว่ารอบๆตรงนี้นะคะ เขาจะมีตรงนี้เนาะ อันนี้เนี่ยไม่ใช่เซรามิกนะ อันนี้เนี่ยเป็นพลาสติกนะคะ ซึ่งเวลาถ้าสมมติว่าเขาโดนคอเราเนี่ย คอไม่เป็นรอย แล้วก็หัวตรงนี้นะคะ จะเป็นพลาสติกเหมือนกัน อันนี้เนี่ยยังเปิดยังเปิดไฟอยู่นะคะ แต่ว่าแกมสามารถจับตรงนี้ได้นะ เพราะว่าตรงนี้เป็นพลาสติกเหมือนกันนะคะ คือถ้าตรงนี้เนี่ยโดนคอเราเล็กน้อยนะคะ คอไม่เป็นรอย อันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แกมรักมาก เพราะเขาสามารถม้วนผมได้แบบเป็นลอนสวยมากๆ โดยที่แกมยังดูนิ่มอยู่เลยนะคะ ไม่มีความกรอบเลย แล้วเพื่อนๆอาจจะถามว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นกับที่ม้วนผมทุกอันหรือเปล่า ไม่เป็นนะ แกมนะคะ เป็นคนหนึ่งที่อยากได้ลอนงานแบบเกาหลีแบบลอนใหญ่ๆเหมือนกันนะ แต่พอผมแกมอะมันหนามากอะค่ะทุกคน การใช้ที่ม้วนผมลอนใหญ่ๆอะมันจะทำให้ผมเราอะคลายไวขึ้น อย่างขนาดตัว สามสิบสอง มิลลิเมตร ที่แกมใช้มานะคะ วันเดียวไม่เกินวันเดียวขนาดว่าอัดสเปรย์แล้วใส่ใส่ผลิตภัณฑ์บนผมแล้วนะ ก็ยังอยู่ได้แค่ไม่เกินหนึ่งวันนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลอนเล็กๆนะคะ อย่างเช่น ยี่สิบห้ามิลลิเมตร ตัวนี้นะคะ เราก็จะอยู่ได้นานกว่าเดิมนะคะ นะคะม้วนผมออกมาได้แบบนี้แล้วนะคะ แกมจะฉีดสเปรย์อัดเขานิดนึงนะ เมื่อดูลอนอันนี้ที่แกมม้วนออกมาได้ก่อนนะคะ จริงๆแล้วลอนนี้เนี่ยน่ารักมากเลยนะ แล้วแต่งตัวแบบหวานๆหน่อยนะคะ บวกกับผมทรงนี้เข้าไปมีความแบบน่ารักมากๆ เพื่อนๆจะทิ้งไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าสำหรับสาวๆคนไหนนะคะ ที่มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันแน่นไปอยากได้งานที่แบบดูเป็นธรรมชาติมากกว่านี้นะคะ หวีเกาหลีเหมือนเดิมค่ะแกมก็ นี่นะคะคือผมที่ได้นะคะหลังจากแกมจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่ม้วนผมอัตโนมัตินะคะ Ionix Hair Twister ตัวนี้นะคะ เป็นลอนที่น่ารักมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าเฮ้ยผมสั้นผมประบ่านะคะ หรือว่าเป็นคนที่แบบว่ามือใหม่ม้วนผมไม่เป็นอะไรเงี้ยอยากจะให้ลองเครื่องม้วนผมอัตโนมัติตัวนี้ดูนะคะนะคะ แล้วก็ลอนสวยมากผมไม่กรอบไม่แห้งนะคะ ไม่ดึงผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีตัวป้องกันความร้อนให้เรานะคะถ้าเครื่องม้วนผมตัวนี้นะคะ แกมได้มาจากเว็บไซต์ ionic beauty dot com นะคะเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องน้องแกมด้วยนะคะ วันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวไงเราเจอกันวิดีโอหน้า วันนี้ก็บายค่ะ สวัสดีค่ะ